วิชาภาษาไทย เรื่องคำบุพบทโดยครูจันแรมนะคะ สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง คำบุพบทนั่นเอง คำบุพบทก็คือ คำที่ใช้นำหน้าคำนาม นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำนามคืออะไรเอ่ย อ่า เยี่ยมมากค่ะลูก คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนั่นเอง และคำสรรพนามล่ะคะคืออะไร คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม เก่งมากค่ะลูก ส่วนคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการต่างๆ อาการต่างๆก็เช่น การนั่ง การนอน การเดิน การวิ่งนะคะ หรือคำวิเศษ คำวิเศษ นักเรียนจำได้ไหมคะ คืออะไรเอ่ย คำที่ใช้ขยายหรือประกอบคำอื่นนั่นเอง เพื่อแสดงความสัมพันธ์กันระหว่างคำหรือกลุ่มคำ ซึ่ง แบ่งเป็นสี่ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือคำบุพบทบอกเวลา คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่นั่นเอง ต่อมาคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ สุดท้ายคือคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดแต่ละชนิดกันเลย ข้อที่หนึ่งคำบุพบทบอกเวลานะคะ ตัวอย่างก็เช่น ณ อ่า ณ เวลานี้ ณ บัดนี้ หรือคำว่าจน อ่า เขาเปิดไฟจนสว่าง ตั้งแต่ เธอมาตั้งแต่เช้า ใน เมื่อ อ่า เขาอยู่เมืองนอกเมื่อปีที่แล้ว หรือจนกระทั่ง ทีนี้เรียนมาดูตัวอย่างกันค่ะ นะคะเขาตื่นนอนเมื่อเวลา หกนาฬิกา นี่ก็คือบอกเวลานะคะ ฝนตกตั้งแต่ดึกจนเช้าทำให้น้ำท่วมถนน อ่า ตัวอย่างต่อไปก็เช่น นักเรียนส่วนใหญ่มาโรงเรียนตั้งแต่เช้าก็เหมือนเด็กๆนะคะ เด็กๆทุกคนมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า นะคะ ตัวอย่างต่อไป ชาวสวนรดน้ำผักจนกระทั่งเที่ยง อันนี้ก็คือบอกเวลานั่นเอง ข้อที่สองนะคะ คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ เช่น บน ล่าง ใน นอก ริม ข้าง ที่ เหนือ ใกล้นะคะ ซึ่งคำเหล่านี้ เราคุ้นเคยและพูดกันบ่อยมากใช่ไหมคะเด็กๆ นักเรียนสามารถนำคำเหล่านี้มาแต่งเป็นประโยคได้ไหมคะลูก ได้ไหมคะ อ่า เยี่ยมมากค่ะลูก อย่างเช่นคำว่าในเนี่ยอ่ะ ในตู้มีอะไร หรือคำว่าริม ใช่ไหมคะ หมอนข้างวางอยู่ริมหน้าต่าง หรือคำว่าข้างนะคะ ข้างรั้วปลูกผักสวนครัว ทีนี้ดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น บ้านของฉันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า เรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะลูก ใกล้นี่คือคำบุพบทนะคะ กล้วยไม้ป่าออกดอกสะพรั่งอยู่บนกิ่งไม้ริมน้ำตก เห็นไหมคะ เห็นคำว่าบนไหมคะ แล้วก็ริมนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ พรุ่งนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษาที่พระบรมมหาราชวัง คำว่าที่คือคำบุพบท ดาวบนท้องฟ้าระยิบระยับมาคำว่าบนนะคะ ต่อมาข้อสาม คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่าแห่ง คำว่าของ คำว่าใน อ่ะ อย่างเรามาดูคำว่าแห่งก่อนนะคะ สถานที่แห่งนี้น่ากลัวมาก อันนี้คือคำบุพบทที่อยู่ในประโยคนะคะ ต่อมาคำว่าของ คุณแม่ซื้อที่นาของยายจัน อ่า คำว่าของก็คือแสดงความเป็นเจ้าของก็คือที่นาของยายจันนะคะ ต่อมาคำว่าใน รถของฉันอยู่ในบ้าน อ่า รถของฉันอยู่ในบ้านก็คือรถของฉันนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูมีตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ นักฟุตบอลของไทยมีความพร้อมในการลงแข่งขันกีฬาซีเกม อ่า อ่า ตัวอย่างต่อไปอีกนะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ อย่างนี้ อย่างเรื่องรามเกียรติ์นี่ก็มีในบทเรียนของเราด้วยนะคะ พื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าทั่วไป อ่า เห็นไหม เห็นคำว่าแห่งไหมลูก อ่า ก็คือแสดงสถานที่แห่งนี้ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์นะคะ เช่นคำว่าแก่ แด่ ต่อ เพื่อ สำหรับ อ่า ทีนี้นักเรียนทราบไหมคะว่าคำว่าแก่กับคำว่าแด่เนี่ยใช้ต่างกันอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าเราซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ให้สิ่งของกับผู้ใหญ่นะคะ ต้องใช้คำว่าแด่ เราซึ่งมีผู้ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุน้อยนะคะ มอบมอบสิ่งของให้กับผู้ที่อายุมากกว่าเราเนี่ย ต้องใช้คำว่าแด่ อย่างเช่น เช่นประโยคที่ว่านะคะ นักเรียนมอบของที่ระลึกแด่คุณครู นี่ อันนี้คือการมอบสิ่งของ จะใช้คำว่าแด่นะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่จะมอบสิ่งของให้กับเด็กๆ จะใช้คำว่าอะไรลูก อ่า ใช้คำว่าแก่นะคะ เช่นคำว่า ครูให้รางวัลแก่นักเรียน นี่ ครูก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่าเรา ให้รางวัลแก่นักเรียนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนำขนมมาแจกให้แก่เด็กๆทุกคน อ่า ผู้ใหญ่ก็คือผู้ที่อายุมากกว่าเรา เด็กๆก็หมายถึงพวกเรานั่นเองนะคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูมีตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ มานีมอบพวงมาลัยแด่คุณแม่เนื่องในวันแม่ อ่า สังเกตประโยคไหมคะลูก คำว่าแด่ใช่ไหมคะ มานีนี่ก็คืออายุน้อยกว่า คุณแม่ก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็จะใช้คำว่าแด่นะคะ นักเรียนทุกคนต่างมีความตั้งใจเรียน เพื่อความก้าวหน้าในอนาคต ตัวอย่างต่อไปนะคะ แพทย์ทำงานหนักเพื่อคนไข้ อ่า ในยุคนี้ในยุคโควิด นักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะลูก ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง อ่า นะคะ อ่า สรุปคำบุพบทมีทั้งหมดกี่ชนิดลูก อ่า เยี่ยมมากค่ะลูก มีทั้งหมดสี่ชนิดนะคะ หนึ่ง คำบุพบทบอกเวลา บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ บอกความเป็นเจ้าของ สุดท้าย บอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์นะคะ อ่า เด็กๆทุกคนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนและอ่านหนังสือเป็นประจำนะลูก สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หากนักเรียนมีข้อสงสัยใดๆสอบถามคุณครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ